สวัสดีครับ พบกับผมช่องอ๊อฟคนหากินอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาหากองข้าวยิงหนูครับ เราจะมีบ่วงติดมาด้วย แต่ไม่รู้จะได้ใส่ไหมเพราะดินมันเชิงแข็งๆแล้วก็ หมายเขามากมากครับ หมายนี่นะเนี่ย บ่วง มา เอามาเผื่อครับ ไม่รู้จะได้ใส่ไหม แต่วันนี้ เป็นกองข้าวครับนี่ เป็นข้าวเปลือก ผสมแกลบครับ ผสมดาวนี่นิดนึงครับว่ามันดีนี่จะมาลองดูครับ เดี๋ยวเป็นยังไง คืนนี้คอยติดตามรับชมครับวันนี้ว่าจะมาหากองยิงดูกันครับวันนี้ มาหมายเดิมครับ หมายกระท่อมนาผมเองนี่นะครับ ไปหมายอื่นไม่ค่อยได้กินเลย ได้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าไงเป็นยังไง ไปกองด้วยกัน ครับมาถึงแล้วครับ จะเป็นหมายกอไผ่ใหญ่ครับ ผมมาแหวกไว้แล้ว ผมจะหล่อ กองไว้นะครับ โล่ง นี่ ครับทำทางไว้แล้วครับเนี่ย ทำทางเดินไว้แล้ว มันจะมีอยู่ เท่าไรนะครับตรงนี้ อาจจะเพิ่งย้ายเข้ามาครับดูแล้ว รอยเพิ่งกัดหญ้ากัดอะไร ผมทำทางเดินไว้อย่างดีเลยเนี่ย ทำทางเดินไว้ โอ้ผมจะกองตรงนี้ ผมจะกองตรงนี้ ทางไว้นะครับ ทางเตียนเลย ผมจะกองไว้ตรงนี้เลย ไว้มันมาเขี่ย ช่องนี้แหละ นี่ช่องหนึ่งครับทำทางไว้ นี่จะเป็นทาง ไว้ ดูรอยเพิ่งกัดหญ้าใหม่ๆเลยครับนี่ อาจจะกัดเมื่อคืนนี่นะนี่ดู กัดเก็บต่ออะไรหายหมดเลยครับ ออกมาแล้วใส่เข้ามา เดี๋ยวผมขอกองข่าวนะครับ เอาเสร็จ คืนนี้มาติดตามรับชมด้วยกันครับ กลางคืนนะครับ ประมาณสัก2 ทุ่ม ดีพามายามบ่วงก่อนมี ใส่ไว้อยู่ครับ ว่าจะมากองเข่าอย่างเดียวก็เลย ใส่บ่วงไว้ด้วยดีกว่าครับ ดีเดินมาเหมือนจะเห็น หนูติดบ่วงครับ นี่ครับ ใส่อยู่ขอบบ่อเองโอ้นั่นครับโดนแล้วครับ ไอ้โตดใหญ่ครับ เอาละครับอีกหนึ่งแต้มนี่ ครับ โตดครับไปโตดได้แล้วครับ โดนจนได้ครับ โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ดีมถือมือเดียวมันถือลำบากครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ ใช้งาม สวยๆครับ เดี๋ยวมียังไงเราจะ ถ่ายชมอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปยามบ่วงอีกรอบครับดีเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้กันนะครับ ได้สองแต้มนะครับท่านผู้ชม เข่ากองเข่าพอดีเลยยิงมา ได้ซ้ำตัวหนึ่ง สองตัวหนูไม่ค่อยใหญ่หนูใหญ่ ใส่เข้าไปกินไปแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวผมถ่ายด้วยนะครับ ครับมาสรุปแต้มพักมาพักก่อนรอบนี้ครับ ได้5ตัวครับ ยิงเอาได้4ตัวติดบ่วงตัวหนึ่งครับ ได้เวลากางเต็นท์นะครับนี่ จะกางเต็นท์นอนครับเต็นท์5ตัว
งามเยอะ
โดนแล้วครับบ่วง ดูตัวสิ โอ้ตัวงามอยู่ครับ นี่ก็ยิงไม่ได้อีก2ตัวครับนี่ ตัวงาม ยิงไม่ได้2ตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ ติดเอวนี่ มันจะกัดขาดครับ จัดการก่อนนะครับ การเรียบร้อยแล้วครับ งามเลยครับเนี่ย อันนี้ยิงได้ครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อครับว่าจะมีอีกไหม เราจะเดินไปหายิงที่กองเขาไว้อีกครับ นี่ใกล้จะเช้าแล้วนี่ ตี 3ครับจะตี 4แล้วครับ เดี๋ยวจัก 6 โมงค่อยมา เก็บไอ้บ่วงอีกทีครับตอนรุ่นกันตอนเช้าอีกทีครับ ครับ โดนแล้วครับ กับวงเดือน อีกหนึ่งตัว ขออนุญาตเก็บแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่กระท่อมอีกทีครับ สรุปแต้มมากลับมาถึงกระท่อมนะครับ สรุปแต้ม ได้ทั้งหมด 2 4 6 8 10 ตัวพอดีครับ หนูทองขาว 3 ตัว แล้วมันมีหนู ใหญ่หนูพุก ครับ อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน บางทีเผลอรับเลยครับแม่รับมารับตอน ตี 4:30 <laughs> ก็เลยตื่น 7 โมงเลยครับตอนนี้ เราไป เก็บ บ่วงด้วยกันครับ ไปดูบ่วงด้วยกัน ว่าจะมีอะไรให้รับชมไหมตอนเช้านี่ครับ ไปรับชมกันเลยครับ โอ้มาถึงสองหลังแรกเงียบปิดเลยครับ มีรถชนอยู่ครับนี่ รถชนบ่วงครับดู บ่วงคดไปทางหนึ่งเลยทางหนูครับ ทาง ครับ โอ้รถชน สองรถชนแต่ไม่ติดครับ หลังต่อมาหาแก้มือใหม่ครับตรงนี้ โอ้พันนี้รอยดีดครับ บ่วงหายไปเลยครับดู ทางหนู โอ้นี่ดูบ่วงครับหัก โอ้เลยบ่วงหักมันอยู่ตรงนี้เลยดู โอ้รอยหนูมันเอามาครับดู บ่วงมันหักเข้าหนูมันเอามาตรงนี้โอ้ อดเลยครับ โอ้เสียดายครับนี่ อดเลยเสียดายเสียดาย ต้องมาเอาใหม่อย่างนี้ มาแล้วครับหนึ่งแต้มตอนเช้าหนูท้องขาวกับวงเดือนครับวันนี้ ครับ แถมหนึ่งนะครับ เดือน โดนแล้วครับ ของใหญ่โดนแล้วครับ กับวงเดือนครับ ได้เรื่องครับ ของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่ครับ ของใหญ่ ได้เรื่องเลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ใหญ่มาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เฮ้ย แต่เช้าก็ยังหมานอยู่ครับ จะไม่โดนครับ โดนครับ ไปติดตามรับชมกันไปอีกครับ อ้าว โดนอีกแล้วครับ ตอนเช้าครับ โดนอีกแล้ว ดิ้นดุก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 เลย อุ้ย นี่คืออะไรครับ โอ้ นี่ไม่ใช่หนูครับ เป็นกระแตครับ โอ้ กระแตติดครับ กระแตครับ โอ้ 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 กระแตติดครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อยก็บอกครับ ครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ สรุปแต้มเช้านี้ครับ ได้สองแต้มครับ แต้มใหญ่หนึ่ง แต้มเล็กหนึ่งครับ กับวงเดือนห้าหลัง กับบ่วง 30 บ่วง 30 หลังครับ ได้บ่วงได้ติดอยู่สองตัวครับ นอกนั้นยิงเอาครับนี่ ก็สรุปแต้มเช้านี้นะครับ ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวครับวันนี้ แปดตัว ทั้งเมื่อเช้าสองตัวครับ <coughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ เพราะหนูเขาหากัน โอ้ย บ่อยโพดครับ ไปตรงไหนก็มีแต่หมายครับหมดเลยครับ ใส่ตรงไหนก็ใส่ไม่ได้เลยนี่ เลยต้องมาหากองข้าวยิงเอาอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ และผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ ขอกราบลาเท่านี้ครับ เราจะขอเข้าบ้านนะครับ สายแล้วเนี่ยแดดออกเปรี้ยงเลยวันนี้ ขอบคุณครับ